นี่คือ power bank แบบมินิขนาดกระทัดรัดตัวนี้จะเสียบกับมือถือโดยตรงนะครับ งานออกแบบดีไซน์ก็ถือว่าสวยหรูดูดี ตัวนี้มีให้เลือกทั้ง Type C และ Lightning นะครับ สามารถใช้ทั้ง iPhone และ Android ได้ ของผมก็เลือกมาเป็นแบบ Lightning นะ ภายในกล่องก็ไม่มีอะไรมากมายครับผม ก็จะมีคู่มือใบรับประกันสินค้าเนี่ยนะฮะผมเลือกมาเป็นแบบ Lightning ด้านข้างก็จะมีที่เสียบชาร์จนะครับ จะเป็นแบบ Type C นะทุกคน ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นปุ่มกดสำหรับการเช็คแบตเตอรี่ ส่วนมุมด้านนี้ก็จะเป็นขาตั้งเวลาเราชาร์จแบตเราก็สามารถดูคอนเทนต์ในระหว่างที่เรากำลังชาร์จแบตอยู่ได้เลย สถานะแบตเตอรี่ก็จะเป็นแบบขีดก็สะดวกไปอีกแบบนะครับสำหรับ power bank ขนาดมินิจุดเด่นของเขาก็คือมันขนาดมินินี่แหละครับพกพาไปไหนมาไหนก็สะดวกมาก และจากสถิติที่ผมลองชาร์จดูจาก 0 ถึง 100%ก็จะชาร์จได้ 1-2 ครั้งโดยประมาณ และในระหว่างที่ชาร์จอยู่ผมก็เล่นไปด้วย ผลมันอาจมีการคลาดเคลื่อนไม่เหมือนกัน แต่ก็อยู่ประมาณนี้แหละครับสำหรับการชาร์จแบตก็ประมาณ 1-2 ครั้งนี่แหละถือว่าสะดวกดีครับผมบางครั้งบางทีเราไม่อยากจะชาร์จแบตโดยใช้สายใช้อะไรเนาะก็ใช้ตัวนี้ในการชาร์จถือว่าสะดวกดีครับผมแล้วก็แปลกใหม่ดีด้วย ความจุของเขาก็อยู่ประมาณ 3,000 มิลลิแอมป์เหมาะกับการใช้งานในช่วงเวลาสั้นๆ เช่นออกไปข้างนอกไปช้อปปิ้งไปอะไรประมาณนี้ และเหมือนที่ผมบอกไปตอนแรกก็คือมันพกพาง่าย โดยรวมแล้วก็ถือว่าสะดวกดีครับผม ก็สำหรับใครที่สนใจ power bank ขนาดมินิ Monster King Power PD 2308 ก็ลองดูในตะกร้าได้ครับผม และสินค้าตัวนี้ช่างมอสให้ผ่านจัดไปครับ